กาแฟค่ะมุเจ้าค่ะ วันนี้มาพักยกกินกาแฟกันนะคะ หลังจากที่เราเก็บบุฟเฟ่เรียบร้อยแล้วนะคะ กาแฟช่วงบ่ายๆค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆลุงป้านาอาที่น่ารักของแอนทุกทุกคนนะคะเพื่อนๆคะ เป็นจังใดแน่เนาะค่ะ เมืองไทยประเทศไทยฮ้อนหรือหนาวค่ะตอนนี้ ตอนนี้ประเทศสวีเดนกำลังจะอากาศสวยงามมากนะคะกำลังเริ่มมีแดดแล้วค่ะ ลูกค้าของเราก็สามารถตักอาหารออกไปกินข้างนอก หรือนั่งกินในร้านได้นะคะ อีกสักหน่อยนึงแถวข้างนอกที่เป็นนั่นเป็นเดินหญ้าเป็นเดินนั่น ข้างนอกนะคะเพื่อนๆคะของแอนนั่นลูกค้าสามารถเอาข้าวออกไปนั่งกินอยู่ตรงนั้นได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆนะนะคะว่าฝรั่งนั่นเพิ่นก็ชอบแดดเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นเห็นแดดเพิ่นก็สิวิ่งใส่แดดนะแม่ค่ะ ข้างในร้านเราก็จะนั่งกินกันมั่ง ไม่นั่งกินกันมั่งก็ไม่เป็นไรนะคะเพื่อนๆคะ ข้างนอกนี่อีกสักหน่อยนึงเขาก็จะมาตัดหญ้าแล้วนะคะ เพิ่นเห็นเพิ่นเริ่มตัดไม้มองแล้วล่ะค่ะ แต่เขายังไม่มาถึงร้านของเรานะคะกะไม่เป็นไรค่ะ เขามาตอนไหนก็ว่าตอนนั้นเนาะ ตอนนี้ฝรั่งก็แค่นั่งอยู่ข้างนอกร้านนะคะ ร้านแอนน้อยๆหอยสังของแอนนี่ที่นั่งเราไม่เยอะนะคะ ที่นั่งของเราข้างในนี่มีอยู่ สิบสี่ ที่นั่ง แล้วก็ข้างนอกนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบหก ที่นั่งค่ะ รู้สึกว่าถ้าจำไม่ผิดนะ ขนาดตัวเองยังจำไม่ถูกไม่ผิดเลยนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะค่ะ ย่ำไม่เมีย บางครั้งสมองแอนก็ไม่สั่งงานนะคะ เพื่อนๆค่ะ ลืมค่ะ มื้อเจ้าค่ะ ส่วนใหญ่ลืมค่ะ สักโบกหนึ่งค่ะ ช่วงนี้นี่สิเข้าหน้าร้อนนี่ อ่า อากาศ เป็นแบบนี้นี่ลูกค้าเราก็มาเรื่อยๆนะคะ ถามว่าลูกค้าเยอะไหม เยอะก็เยอะค่ะ แต่มันจะเป็นจังไดล่ะ อ่า เหมือนกับว่าอย่างบุฟเฟ่แบบนี้เราเอาอยู่ ทำไมเราเอาอยู่ เพราะว่าส่วนใหญ่เราให้ลูกค้าตักเอง ถ้าเราเป็นคนตักให้ลูกค้า แล้วให้ลูกค้าเขาเขาล่อรับเขาอย่างเดียวนี่ เราทำงานไม่ทันนะคะเพื่อนๆคะ อ่า อีกอย่างหนึ่งถ้าเขาตักเอง แล้วเรามีแค่หน้าที่ทำกับข้าว แล้วก็คนนึงทำคนนึงคิดตังค์เขาตักเองแบบนี้ เราเอาอยู่นะคะ เราประหยัดค่าแรงได้ด้วย เพราะว่าทุกคนที่มาทำงานที่นี่รวมทั้งตัวแอนเอง เราก็กินเงินเดือนนะคะ กินเงินเดือนจากร้านน้อยๆหอยสังของเฮาค่ะ ถ้ากะกะหนึ่งเราเอาคนงานมาทำสี่ห้าคนอย่างนี้ร้านน้อยๆหอยสังของเราก็ไม่มีจ่ายแน่นอนค่ะ เพราะว่าพนักงานเยอะเกินไปค่ะ ก็เลยจะเป็นกะละสองคน ถ้าเยอะจริงๆเราก็โทรตัวช่วยมาอีกคนนึงก็ได้ยังสี่นะคะ เป็นกะละสองคนสามคนยังสี่อยู่ประมาณนี้นะคะ แต่ไม่เคยมีว่าเราจะมาทำงานกะหนึ่งสี่คนห้าคนบ่มีค่ะ แต่ส่วนใหญ่นี่จะเป็นตัว พนักงานประจำเลยนี่ก็จะมีแอนกับน้องสาวแอนนะคะที่กินเงินเดือนประจำแต่อีกสามสี่คนห้าคนก็ว่าไปเพิ่นบ่ได้เป็นพนักงานประจำเพิ่นเป็นพนักงาน extra นะคะเพื่อนๆคะสามารถดึงเขามาแบบว่าพนักงานประจำนี่เราต้องมีชั่วโมงให้เขานะคะกฎของที่นี่นะคะเราต้องมีชั่วโมงให้เขาแล้วกฎแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันค่ะพนักงานประจำกับพนักงานน่ะ timmelön นี่หมายถึงว่าจ้างเป็นชั่วโมงเขามาจังซี่นะคะอย่างลูกแอนก็ไม่ได้เป็นพนักงานประจำเป็นจ้างมาเป็นชั่วโมงค่ะหลานก็ไม่ได้เป็นพนักงานประจำเป็นจ้างเขามาเป็นชั่วโมงค่ะแล้วก็มีคนไทยที่มาช่วยแอนมั่งนะเพื่อนๆจะเห็นอยู่ในคลิปมั่งเป็นบางเวลาค่ะแต่แอนไม่ไม่ค่อยที่จะมีนโยบายจะจะถ่ายคนอื่นลงคลิปของแอนนะคะเพราะว่าบางคนอย่างน้องแอนตัวหลักๆครอบครัวนี่เขาก็บ่อยากออกคลิปนำก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าเราให้สิทธิทุกคนเท่าเทียมกันนะคะอย่างที่แอนว่าไม่เวลาเราทำงานไม่มีนายไม่มีลูกน้องนะคะเราคือครอบครัวเดียวกันค่ะจุดประสงค์หลักของเราคือเราจะก้าวต่อไปด้วยกันไม่มีคำว่านายไม่มีคำว่าลูกน้องค่ะเฮาสิมีคำว่าเพื่อนร่วมงานแล้วก็ครอบครัวเฮาสิเฮ็ดกันเป็นครอบครัวแบบนี้ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรมาแล้วค่ะ แล้วลูกค้าที่เพิ่นมากินกินอาหารของเฮานี่แอนรู้สึกว่าเขาจะมีมีการที่หลายคนจะจะชอบว่าเธอเป็นครอบครัวเดียวกันเหรอเพราะว่าทุกอย่างที่เฮาเฮ็ดเฮาถามแล้วหน้าตาคนไทยนี่มันสิคือกันหมดนะแม่ค่ะแต่ก็ดีนะเฮาก็รู้สึกว่าเฮาดีใจที่เฮาได้อยู่เป็นครอบครัวดีกว่าเรามานั่งคิดว่าเออเก๊กท่ากูเป็นนายอยู่ตลอดเวลาแบบนี้นะแอนว่ามันไม่เข้าท่าเท่าไหร่ค่ะแล้วถามว่าเพื่อนๆอาจจะงงถามว่าร้านเล็กๆอย่างนี้เธอจ้างพนักงานหลายคนมาเธอได้เหรอเธออะไรอย่างนู่นอย่างนี้ก็ว่ากันไปนะคะโมแมนค่ะไอ้ได้เราก็ได้ไม่ได้เราก็ไม่ได้แบบว่าจังไดล่ะความหมายของแอนก็คือว่าธุรกิจการทำร้านอาหารนี่มันมีขึ้นมันมีลงนะคะเพื่อนๆเวลาเฮาได้เฮาก็ได้หลายหลายเวลาเฮาบ่ได้เฮาก็น่าจ่อยคือกันนะคะเพื่อนๆแต่การที่เราทำงานเป็นครอบครัวนี่หมายถึงว่าอย่างตัวแอนนี่แอนมีน้องแค่คนเดียวนะคะที่ยังไม่แต่งงานที่ยังไม่เป็นครอบครัวเขาก็ได้มาทำงานเขาก็มีรายได้กับเฮาช่วงที่เขายังมีแรงหาได้ใช่ไหมคะอ่าแน่นอนอยู่แล้วค่ะค่าแรงที่ที่เมืองนอกนี่มันย่อมสูงกว่าเมืองไทยอยู่แล้วใช่ไหมอันนี้ก็เป็นปกติเพราะว่าค่าค่าของเงินเขาไม่เท่ากันยังสี่นะคะเฮาก็ได้ซอยครอบครัวของเฮาไปในในตรงนี้นะคะแล้วแอนนี่เป็นคนที่มีพี่น้องน้อยนะคะเพื่อนๆคะตอนนี้พยายามที่จะอยากหาคนมาช่วยน้องทำงานนะคะเพื่อนๆแต่ว่าไม่รู้จะหาใครเลยค่ะเพราะว่าญาติพี่น้องแอนก็กับบ่มีนะคะเป็นคนที่มีญาติน้อยมากมากเลย <laughs> คือว่าคือว่าจังได๋ก็บ่ฮู้ <laughs> เมาท์มอยหอยสังกันไปนะคะเพื่อนๆคะพักเบรกกินกาแฟจักหน่อยหนึ่งค่ะอ่าเวลาที่ไม่มีลูกค้าเวลาที่หมดเวลาพักเบรกนี่เฮาก็สามารถมานั่งเมาท์มอยหอยสังกับเพื่อนๆได้คือกันนะคะถามว่าวันวันหนึ่งเนี่ยแอนทำงานกี่ชั่วโมงนะคะวันวันหนึ่งเนี่ยแอนทำงานอยู่ สี่ถึงห้า ชั่วโมงอย่างมากนะคะส่วนใหญ่นี่จะขายอ่าอีหยังก็เพิ่นเอิ้นบุฟเฟ่แล้วก็จบบุฟเฟ่แอนก็กลับบ้านค่ะแต่วันไหนที่ ที่เราต้องทำผักที่เรามีงานเยอะๆนะวันนั้นแอนก็ทำจนสุดเลยค่ะจนสุดนี่หมายถึงว่าจนหมดเวลาแอนเปิดร้าน สิบเอ็ดโมงถึงสองทุ่มนะคะเพื่อนๆคะหรือบางวันนี่ไม่ได้เข้ามาขายบุฟเฟ่แต่ก็น้อยมากที่แอนจะไม่ได้ขายบุฟเฟ่นะคะส่วนใหญ่แอนจะขายบุฟเฟ่ แล้วจะกลับบ้านตอนขาย take away จะให้เด็กๆเข้ามาตอนอาหารตามสั่งเพราะว่าเด็กน้อยนี่ที่เป็นลูกเป็นหลานหรือเป็นพนักงานนั่นสมมติเหมือนที่แอนพูดไว้นะเขาจะถนัดโทรมาสั่งแล้วก็ take away เขาสิถนัดแบบนี้มากกว่าค่ะอ่าส่วนตัวของแอนนี่แอนชอบที่จะขายอ่าบุฟเฟ่นะคะเพราะว่า แอนนะว่าแอนได้คุยกับฝรั่งแล้วฝรั่ง มันเป็นยังไงล่ะมันคนละโมเมนต์นะคะเพื่อนๆเวลาเราได้ตอบคำถามลูกค้าเขาถามเราว่าอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไรเขามีความสุขที่สิตอบเพิ่นนะแม่ค่ะแล้วน้องของแอนนี่เขาไม่ค่อยชอบพูดนะคะที่เป็นกุ๊กนะเขาก็เลยสิแบบว่า คนไหนถนัดทางไหนเราก็เอาเอาเอาความถนัดของเรานะแม่ค่ะมื้อเจ้าขามาเผยออกมาทางการทำงานของเฮานะคะน้องแอนนี่จะจะถนัดทางทำงานมากกว่าการพูดนะคะแตกต่างกันนะคะเพื่อนๆคะแต่ตัวแอนนี่มักเว้าหลายก็มักเฮ็ดก็ว่าสิว่าไปแล้วนะคะเนาะแอนก็เลยขายบุฟเฟ่ส่วนใหญ่ค่ะน้องก็จะทำอยู่ข้างหลังนะคะแล้วเด็กๆก็จะมาขายอาหารตามสั่งที่ที่เขาบ่ต้องมาเว้าหยังมากมายค่ะเพราะว่าทุกอย่างมันมีอยู่ในเมนูของเราอยู่แล้วแค่เขาโทรมาสั่งแล้วก็ถามว่าคุณสั่งอาหารหรือยังคุณสั่งเบอร์อะไรเขาก็หูจักเบอร์ที่เขากินอยู่แล้วนะคะแล้วอาหารของเราแต่ละอย่างนี่จะเป็นเบอร์นะคะอย่างไก่ทอดของเรานางเอกของเรานี่เขาสิมีเบอร์เป็นเบอร์สิบเอ็ดนะคะเพื่อนๆคะแล้วทอดรวมของเราสามกษัตริย์ที่มารวมอยู่ในกะในทอดรวมของแอนนี่เอิ่นทอดสามกษัตริย์นะคะทอดรวมนะจะเป็นเบอร์สามสิบสองค่ะมุเจ้าคะนางเอกของเราที่ทอดนี่ฝรั่งก็กินทอดมากมายอยู่แล้วนะคะแล้วมีเพื่อนที่เขาจะเปิด food truck ใหม่นะคะเพื่อนๆถามแอนว่า ผัดขิงขายดีไหมแอนรับรองเลยค่ะว่าผัดขิงก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีนะคะแต่ที่เพื่อนๆไม่เห็นแอนออกเอามาทำออกอ่าบุฟเฟ่เพราะอะไร ต้นทุนเพิ่นสิสูงค่ะ อ้าวทำไมต้นทุนสูงกับเพื่อนๆก็สิเริ่มงงแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าแน่นอนค่ะขิงนี่เขามีราคาค่อนข้างสูงนะคะเพื่อนๆคะ เหมือนกับกะเพราโหระพาดีไม่ดีเขาสูงกว่านั้นด้วยค่ะ แล้วถามว่าใส่น้อยๆแล้วก็เอามาผัดก็ได้นี่เพื่อนๆอาจสิงงแม่นบ่ค่ะบ่ค่ะแอนเป็นคนที่แบบว่ามือหนักใจหนักนะแม่ค่ะ ถ้าแอนใส่น้อยๆนี่ ถ้าไม่อร่อยแอนก็บ่มักนะแม่ค่ะ แอนนี่ต้องมือหนักใจหนักนะแม่แอนแอนว่ามันจังสิแซ่บจังสิแม่ค่ะหมู่เจ้าคะแอนก็เลยตัดปัญหาไม่ผัดขิงออกบุฟเฟ่แล้วที่เพื่อนๆเห็นแอนผัดแต่เส้นหมี่ออกบุฟเฟ่น่ะต้นทุนเส้นหมี่กับเส้นผัดไทยน่ะเพิ่นสิแตกต่างกันครึ่งต่อครึ่งเลยนะคะแอนถึงไม่ทำผัดไทยออกบุฟเฟ่นะคะเพราะที่เพื่อนๆรู้กันอยู่แล้วว่าผัดไทยอ่าเพิ่นก็สิอร่อยแล้วก็ตีเขาเอิ้นหยังตีตลาดนะคะแต่ว่าเส้นเพิ่นนี่สิค่อนข้างแพงกว่าเส้นหมี่แล้วอ่าอย่างที่แอนว่าเพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วว่าราคาบุฟเฟ่ของแอนไม่ได้สูงนะคะเพื่อนๆคะเฮาก็เฮ็ดเท่าที่เฮาสิสามารถเฮ็ดออกไปแต่ความอร่อยนี่รับรองว่าเป็นไทยแน่นอนค่ะเฮ็ดให้เพิ่นได้ชิมได้ลองได้นั่นรสชาติของเฮาคือคือกันกับอาหารไทยทั่วไปแต่ว่าเราต้องรู้ด้วยว่าต้นทุนตัวไหนสูงต้นทุนตัวไหนต่ำจังซี้ถ้าลูกค้าเพิ่นมาแล้วเพิ่นอยากกินผัดไทยเฮาก็แนะนำเพิ่นในเมนูได้ค่ะก็สิเป็นราคาขยับขึ้นมาสูงนิดนึงแต่ว่าถ้าเพิ่นต้องการที่สิกินแน่นอนค่ะเพิ่นรับรองเพิ่นสั่งแน่นอนค่ะขอให้ถามขอให้เข้ามาเราสามารถปรับปรุงเฮากับบริการให้ได้ทุกอย่างสิแบบว่าแล้วอย่าลืมนะคะเพื่อนๆคนที่จะเปิดร้านใหม่นี่จะเหนื่อยจะเหนื่อยสิล้าสิหยังปานใดยิ้มนะคะเพื่อนๆยิ้มคือเสน่ห์อีกอันนึงของร้านอาหารไทยนะคะเพื่อนๆคะมีหลายที่หลายหลายหม่องคือกันร้านเพิ่นสิแต่งปรับปรุงสวยงามแต่ว่าบางครั้งนี่การบริการนี่สำคัญนะคะเพื่อนๆอย่ามองข้ามจุดน้อยๆตัวนี้ไปนะคะเพื่อนๆคะบางครั้งนี่เหมือนที่แอนว่าไว้ติดป้ายให้ฝรั่งเขาอ่านอย่างนี้กับเขาถามแล้วให้เราตอบเขานี่อันไหนจะจะมัดใจเขานะคะสำหรับส่วนตัวของแอนนี่แอนว่าตอบเขานี่มัดใจกว่าป้ายนะคะเพราะว่าเขาได้เว้าเขาได้สื่อสารเรารู้ว่าอะไรอยู่ข้างในนี้มากกว่าเขามาอ่านป้ายบางครั้งเข้ามาอ่านป้ายซีอิ๊วขาวเขาไม่ได้รู้นะคะว่าอะไรน้ำปลา น้ำมันหอยเขาบ่ได้ฮู้ค่ะว่ามันคืออะไรแบบนี้ แต่ถ้าเราได้อธิบายมันเป็นเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งเลยนะคะ อันนี้คือเรามีนโยบายอธิบายตั้งแต่เปิดร้านจนถึงทุกวันนี้ค่ะ เพื่อนๆถึงไม่เห็นป้ายป้ายอาหารของแอนว่าอะไรคืออะไร ที่ป้ายของแอนจะมีติดอยู่ตรงคัสสาตรงคิดตังตรงตรงที่จุดเด่นๆสำคัญนี่ก็จะมีแค่ป้ายที่บอกว่าถ้าคุณแพ้อะไร แพ้ถั่ว แพ้สร้อยน้ำมันหอย แพ้ผักชนิดไหน คุณต้องบอกกับคัสสากับคนที่คิดตังนะคะเขาจะมีหน้าที่ฟังคุณเลยค่ะว่าคุณแพ้อะไร แล้วจุดสำคัญ ฝรั่งแพ้ถั่วมากที่สุดนะคะ ถั่วนี่เฮาสิบ่เอาออกมาเฮ็ดเป็นเมนูบุฟเฟ่ต์เลยค่ะ นานๆแอนจะมีเมนูแกงมัสมั่นทีนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแอนรู้จักลูกค้าแทบจะทุกคนที่มากินอาหารของแอน เพิ่นนี่ ส่วนหลายสิแพ้ถั่วฝรั่งแพ้ถั่วเยอะนะคะ อย่างผัดไทยยังสิเห็นไหมแอนก็แยกผัดไทย แอนแยกออกมาเป็นถั่ว เราไม่ผสมถั่วลงในอาหารสักเมนูเลยค่ะ เมาส์มอยหอยสังนิดนึงนะคะ เพื่อนๆวันนี้ เห็นลูกค้ารถมาจอดแล้วค่ะ ต้องขอตัวเข้าไปทำงานในครัวน้อยๆ หอยสังของเราเหมือนเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้แอนฝากเพื่อนๆกดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนนำหน่อยเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้สาวอุดรต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเมาส์มอยหอยสังกับเพื่อนๆใหม่ค่ะ จะได้ไม่ดูแค่คลิปขายบุฟเฟ่บางคนอาจจะเบื่อพุงลูกค้าแอนแล้วก็ได้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปเมาส์มอยหอยสังหรือคลิปอื่นๆก็ว่ากันไปนะคะ แต่เป็นคลิปในการทำงานในการใช้ชีวิตของสาวอุดรในต่างแดนที่ประเทศสวีเดนค่ะ กับร้านอาหารน้อยๆ ครัวน้อยๆ หอยสังของเราค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ ลาก่อนนะคะ เจอกันใหม่ค่ะ